มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮุนมาเน็ตโพสต์ภาพยืนชี้นิ้วเคียงข้างพ่อ กล่าวหาไทยเริ่มโจมตีก่อน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังสมเด็จฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาโพสต์ข้อความแจ้งเหตุประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด นายรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตบุตรชายของฮุนเซนได้โพสต์ภาพขณะที่ยืนชี้นิ้วเคียงข้างบิดา พร้อมข้อความระบุว่ากองทัพไทยได้เริ่มเปิดฉากโจมตีกองกำลังกัมพูชาตั้งแต่เช้า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม บริเวณปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตากระบี่ในจังหวัดอุดรมีชัย และยังขยายแนวรบเข้าสู่พื้นที่มุมเบยอีกด้วย ฮุนมาเน็ตระบุว่ากัมพูชาให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหา ผ่านสันติวิธีมาโดยตลอด แต่ในสถานการณ์ครั้งนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบโต้ด้วยกำลังอาวุธ เพื่อป้องกันการรุกรานจากไทย เขายืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชากระทรวงที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานระดับจังหวัด และโดยเฉพาะกองกำลังติดอาวุธของกัมพูชา ได้ดำเนินการอย่างกล้าหาญในการปกป้องอธิปไตยบูรณาภาพแห่งดินแดน และผลประโยชน์ของชาติทั้งในด้านทหารและการทูต รวมถึงให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของไทยในขณะนี้ นายรัฐมนตรีกัมพูชาขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาล และกองกำลังทหารพร้อมเรียกร้องให้รักษาความสงบมีสติและดำเนินชีวิตตามปกติต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ